ไอ้ดำ ไม่ต้องคุยกัน แยกจากกันไม่ต้องคุยกัน อย่างอีก ไปดำ ไอ้อ้วน ไปเดี๋ยวนี้ ชอบมาวุ่นวายกันไปแล้วดิ ไปเลยไปเลย อันนี้ก็เก่งเหลือเกินเนี่ยเงียบๆใส่เขาเนี่ย ไอ้ดำ ดำอ้วนไปเลย เอาไม่ต้องไปใกล้เดี๋ยวก็มากัดกันใส่ อ้วนไม่ต้องมา ไปเดี๋ยวนี้ ไปไปไป